สวัสดีค่ะ วันนี้กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง แม่ค้านิสัยไม่ดีเอาแอปเปิลเน่าให้ลูกค้ากินกัน เย่ๆไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนเลยนะคะอ่ะนี่ก็คือแผงขายแอปเปิลของฉัน วันนี้ซื้อมาตั้งหลายลูกนะ ตั้ง ยี่สิบเจ็ด ลูกเนี่ย แต่ดูสิ ค้างคืนเน่าทุกลูกเลยอะ่ะ จะเอายังไงดีล่ะเนี่ย ฉันก็ไม่อยากจะขายหรอกนะแบบนี้อ่ะ แต่ฉันก็เสียดายนะ ที่ซื้อมาตั้งเยอะ แต่ก็ขายไม่ได้เมื่อวานอ่ะ พอมาดูอีกทีเน่าซะละ ลืมเอาเข้าตู้เย็น เฮ้ย ฉันนี่มันจริงๆเลย ดูสิเนี่ยเนื้อเหลืองหมดแล้วเนี่ย อื้อหือ โอ้ย คงขายไม่ได้แล้วล่ะ แต่ฉันก็อยากจะขายนะ ดูดิเนี่ย ฉันก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรแล้วนี่ อ่า นึกออกละ ก็แค่ขายราคาถูกๆ แล้วก็จะมีคนมาซื้อเยอะๆ ก็จะได้จบๆไป เอาเป็นลูกละเท่าไหร่ดีล่ะ ลูกตั้งใหญ่ ปกติฉันขายเป็นกิโลนะ วันนี้ขายเป็นลูกดีกว่า ลูกละแค่สามบาทก็พอละมั้ง จัดไปจัดไป มามามา แอปเปิ้ลไหมคะ แอปเปิ้ลค่ะ ลูกละสามบาทค่ะ แอปเปิ้ลไหมคะ ลูกละสามบาทค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นของทางร้าน แอปเปิ้ลลูกละสามบาทเท่านั้นนะคะ ดูสิคะลูกใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ย ใครขายแอปเปิ้ลอยู่แถวนี้เนี่ยเสียงมาจากแถวๆนี้ แอปเปิ้ลค่ะ แอปเปิ้ล <coughs> โอ้ ขายแอปเปิลเหรอครับ ใช่แล้วล่ะค่ะ ลูกละเท่าไหร่นะครับ สามบาทค่ะ ฮะ ลูกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ สามบาท ใช่ค่ะ นี่นะคะ ของดีมากๆเลยค่ะ พอดีเมื่อวานเนี่ยฉันขายดีค่ะ ฉันก็เลยแบบ ขายถูกๆไปเลยค่ะ ปกติขายเป็นกิโลนะคะ อ๋อครับ เอ๊ะ แต่เมื่อวานผมเห็นคุณขายตั้งแต่เย็นแล้วก็ไม่ได้หมดไม่ใช่หรอครับ อ๋อ พอดีว่า น่าจะเป็นของเหลือค่ะ ของเหลือฉันก็เอาเข้าเข้าตู้เย็นนะคะ วันนี้เพิ่งรับมาใหม่เลยค่ะ ทำไมเสียงคุณสั่นๆล่ะครับ อ๋อ มาไม่มีอะไรค่ะ เอองั้นผมเอาสามลูกครับ ลูกใหญ่ขนาดเนี้ย ถ้าเอาไปหมดนะ ยังไงก็กินไม่หมด <laughs> ได้เลยค่ะ สามสามเก้าเก้าบาทค่ะ หูถูกจังเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวแถมตะกร้าด้วยนะคะ จริงเหรอครับ ใช่ค่ะ นี่ค่ะ แป๊บนะ อ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาตะกร้าให้นะคะ ครับผม เออ แปลกๆนะร้านนี้ จะแปลกได้ยังไงล่ะคะ เอาได้ยินด้วยเหรอครับ ได้ยินสิคะ อ่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณครับ ถูกแล้วยังดูลูกใหญ่น่ากินอีกอะ น่าจะสดนะเนี่ย โอ้โห ปะปะปะได้ของละ กลับบ้านดีกว่า อุ้ยบ้านเราอยู่ทางนี้ อืม ไปไปไป โอเค มา เริ่มจะหายเจ็บคอแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังไม่หาย อุ้ยเดี๋ยวโอ้ยเบลอไปหมดแล้ว เดี๋ยวกินเลยดีกว่ากำลังหิวหิวเลย อืม เออนี่พี่ มีอะไรแล้วพี่จะไปเล่นสนามเด็กเล่น พี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไป มีอะไรว่ามา โอ้ยจะดึงพี่ทำไมเนี่ย ฉันได้ยินเสียงคนประกาศขายแอปเปิลด้วยล่ะ จริงเหรอใช่เมื่อกี้เลย <coughs> อืมก็ได้งั้นเดี๋ยวไปดูก่อนเฮ้ยนี่ไงร้านนี้หรือเปล่า ร้านนี้เหรอโอ้ไม่เคยเห็นเลยไหนลองดูสิ แอปเปิลไหมจ๊ะเอาเด็กๆแอปเปิลไหมจ๊ะมามามาดูก่อนนี่ลูกละแค่สามบาทนะสามบาทเองเหรอคะใช่จ้า หนูเอาเงินมาตั้งสิบห้าบาทเลยอะน่าจะซื้อได้หลายลูกนะงั้นเอาไปเลยครับห้าลูกสิบห้าบาทได้เลยรอแป๊บหนึ่งนะ นี่ป้าบอกเลยว่าเนี่ยของดี สดสดใหม่ๆเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ก็มีคนมาซื้อตั้งเยอะละมาไหนๆหนูๆก็จะซื้อกันแล้วใช่ไหม มาเดี๋ยวป้าจัดให้จ้า นี่ ห้าลูกใช่ไหมใช่ครับอ่ะโอเค จัดไปจ้ะนี่แถมถุงเลยเอาไม่ใช่ถุงสิตะกร้าจ้ะพูดผิดโอ้โหใส่ได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับแถมลูกก็ดูใหญ่นะครับเนี่ย จ้า อ่ะนี่นี่เงินครับขอบคุณค่ะโอกาสหน้ามาใหม่ได้นะแอปเปิลร้านป้าเนี่ยถูกๆทั้งนั้น ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมาอุดหนุนบ่อยๆเลยนะคะจ้า ปะปะปะงั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปให้คุณแม่ที่บ้านก่อนดีกว่านะได้เลย อืม อ้ายวาร์ปมาเลยแล้วกันขี้เกียจเดิน <laughs> อ่ะปะปะปะเออลืมไปว่าคุณแม่ไม่อยู่งั้นเดี๋ยวเราปลอกแล้วกินกันเลยดีกว่านะได้ได้เลย ฉันพร้อมกินน่ะ <coughs> อืม เฮ้ย ขายได้เยอะละดูสิ วันนี้เนี่ยฉันก็ได้เงินไม่ค่อยเยอะหรอกนะแต่ก็ยังดีกว่าที่ฉันเนี่ย แบบทิ้งของพวกนี้ไปเอามาขายก็มีคนซื้อนะ มีความสุขจัง สบายใจแล้วเรา โอ๊ย กินไปตั้งหลายชิ้นแล้ว รสชาติมันแปลกๆอ่ะ มันนิ่มๆด้วยแฮะแถมสีเหลืองๆไม่เหมือนแอปเปิลปกติเลยสายพันธุ์อะไรเนี่ยอุ๊ย อุ๊ยตดอุ๊ยปวดท้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเอาตะกร้าวางก่อนดีกว่าไปเข้าห้องน้ำด่วนเลยนี่โอ้ยเดี๋ยวเบลออีกแล้ว โอ๊ย โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลยเฮ้ย อุ้ยปวดท้องจะปวดอะไรได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหจะหมดไส้แล้วมั้งเนี่ย ปวดท้องอ่ะโอ้ปวดท้องมากแถมนะยังอึไหลเป็นน้ำอีกอ่ะโอ้ย เหนื่อยเลย โอ้ย เกือบหมดไส้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว รสชาติเหมือนสายพันธุ์ใหม่เลยนะไม่เคยได้กินเลยอะแบบเนี้ยใช่พี่แล้วก็มีกลิ่นด้วยนะ อืม อุ๊ยทำไมกินแล้วรู้สึกปวดท้องอุ้ยอุ้ยหนูก็ปวดเหมือนกันน่ะงั้นพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อุ้ย <coughs> โอ้ยมันจะไหลแล้วเดี๋ยวพี่ไปเข้าก่อนเอ้ยพี่หนูขอเข้าก่อนไม่ได้พี่ปวด เอ้ย โอ้ย หรือว่าแอปเปิลนั่นจะเน่ากันแล้วเนี่ยเฮ้ยต้องใช่แน่ๆเลยป้าเขาถึงขายถูกขนาดนี้อ่ะ โอ้ย โอ้ยฉันกินไปตั้งสองลูกแล้วนะเนี่ย ไอ้ไม่ไหวแล้วเรา โอ้ยพี่เสร็จหรือยังยัง โอ้โหยของหนูก็จะออกเหมือนกันแล้วเนี่ยงั้นหนูเข้าไปด้วยหยุดเลย งั้นมามามาไปเข้าก่อนเลย เฮ้ยโอ้ยเอาไงดีเนี่ย พี่ก็ไปบ้านคุณลุงสมชายสิไปบอกเขาว่าขอเข้าห้องน้ำใหม่หนูขอตรงนี้แหละไม่ไหวแล้วอ่ะก็ได้ก็ได้ โอ้ยใครยังชั่ว โอ้ย เอาไงดีเนี่ย ดีนะบ้านลุงสมชายอยู่ใกล้ เดี๋ยวไปบ้านลุงสมชายก่อนดีกว่าโอ้ยปวดท้อง โอ้ยตดดังมากเลย โอ้ย จะไหลแล้วเนี่ย รีบวิ่งหน่อยสิเราโอ้ย โอ้ย โอ้ยจะไหลแล้วแล้วเดี๋ยวขมิบไว้ก่อนขมิบ นี่ไง มาแล้ว โอเค ลุงสมชายครับลุงสมชายผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับคือผมซื้อแอปเปิลมาจากร้านนึงอะแล้วเหมือนแอปเปิลจะเน่าเลยครับผมกินไปตั้งสองลูกแล้วอะเนี่ยอึไหลไม่หยุดเลยอ่ะแล้วที่บ้านอะห้องน้ำเสียเหรอเปล่าครับน้องเข้าอ๋อโอเคเชิญเชิญเลยลูกเออ เราไปกินยังไงล่ะเนี่ยไม่รู้ครับเห็นเขาขายถูกผมก็เลยซื้อมาไปเลยห้องน้ำข้างบนนะครับโอ้ยปวดท้องมากเลย อุ้ยจะไหลแล้วเดี๋ยวนั่งก่อนที่จะไหลว้ายเอ้ย โอ้ยไหลมารัวๆเลยเนี่ยกินไปตั้งสองลูกเอายังไงดีล่ะเฮ้ย เสร็จสักทีมันจะไหลออกมาอีกไหมเนี่ย ฉันว่าแอปเปิลต้องเน่าแน่ๆเลย เดี๋ยวต้องถือของแล้วก็ไปให้แม่ค้าดูหน่อยละกันไปต่อว่าเขาสักหน่อยแหมทำอย่างนี้กับลูกค้าได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ยหมดไส้เลยเรานี่แม่ค้าครับอะไรจ๊ะอ๋ออร่อยใช่ไหมจะมาซื้ออีกเหรอได้เลยเอากี่ลูกดีจ๊ะหยุดเลยครับ ผมไม่ได้จะมาซื้ออีกผมจะมาบอกว่าแอปเปิลเนี่ยมันเน่าใช่ไหมครับอะไรเน่าอะไรกันไม่ได้เน่าวันนี้ฉันขายได้ตั้งเยอะเลยนะ แล้วอีกอย่างอย่ามาพูดจาให้ร้านฉันเสียหายอย่างนี้สิ นี่ถ้าคิดว่ามันไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยก็อยู่เฉยๆก็มันเน่าไงครับเนี่ยผมกินไปลูกนึงเนี่ยท้องเสียไม่หยุดเลยเนี่ยอุ๊ย เห็นไหมเนี่ยคุณไปกินอย่างอื่นมาหรือเปล่าส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย จะไปกินจากไหนล่ะครับก็มีแต่แอปเปิลนี่แหละ เออ ฉันไม่ได้เอาแอปเปิลเน่ามาขายหรอกนะนี่แล้วอีกอย่างอะแอปเปิลเนี่ยมันตั้งแต่ เมื่อวานนั่นแหละฉันฉันรับมา อ้าวผมยังไม่ได้ถามเลยนะครับคุณเออฉันก็แค่พูดไปอย่างนั้นแหละฉันพูดให้ลูกฉันฟังน่ะไหนลูกคุณล่ะครับในท้องไงไอ้ฉันไม่ได้ท้องซะหน่อยพูด เนียนๆไปก่อน คิดว่าเนียนเหรอครับเล่นอย่างเงี้ยอุ้ย เล่นอะไรกันคะฉันบอกว่ามันไม่ได้เน่าไงคะนี่ถ้าคุณไม่หยุดนะฉันจะไปแจ้งความแจ้งได้เลยครับ คุณจะได้โดน เอ้ย คือฉันไม่ได้ทำจริงๆนะ เสร็จสักทีเอ้ยเดี๋ยวไปหาลุงสมชายก่อนดีกว่า อ๋อนี่หนูครับแล้วไปกินแอปเปิลร้านไหนมาล่ะเนี่ยท้องเสียขนาดเนี้ยเดี๋ยวลุงต้องพาไปว่าซะหน่อยแล้วเนี่ยได้เลยครับน้องผมก็ท้องเสีย อ่าไปไปไปมาเดี๋ยวลุงพาไปนะ ครับครับ อืม เฮ้ยมีของที่ยังเหลืออยู่ไหมเนี่ยมีเยอะเลยครับผมซื้อตั้งห้าลูกอ่ะโอเคโอเคไปเดี๋ยวไปดูน้องซิเป็นไงบ้างเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหอะไรขนาดนี้เนี่ย แอปเปิลเน่ามาขายได้ยังไงกันน่ะบ้าปะเนี่ยคนแบบนี้ คนแบบนี้นะต้องติดคุกอย่างเดียวแล้วล่ะหลอกลวงผู้บริโภคชัดๆเลยอะแล้วซื้อมาลูกละเท่าไหร่เนี่ยลูกสามบาทครับฮะลูกละสามบาทแอปเปิลเนี่ยนะใช่ครับลูกใหญ่อะลูกเล็กอะใหญ่มากเลยครับโอ้โหก็ไม่น่าไปซื้อเลยเนาะไหนไหนไหนเดี๋ยวดูสิมันใหญ่ขนาดไหนเชียวเนี่ย นี่ครับโอ้โหใหญ่เท่าฝ่ามือเนี่ย อืม เสร็จสักที อ้าวหนูไปไปเร็วๆเอาตะกร้าไปเร็วเดี๋ยวลุงเนี่ยจะพาไปหาเจ้าของร้านนั้นแล้วก็จะพาไปแจ้งความด้วยเอาแอปเปิลเน่ามาขายให้ลูกค้าได้ยังไงกันเนี่ย โอเคค่ะไปถือของไปเลยไปกันเร็ว คนสมัยนี้นี่มันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะขนาดแอปเปิลลูกเดียวยังต้องหลอกลวงกันได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยซื้อมาตั้งห้าลูกโอ้โห อะไรเนี่ยคนแบบนี้งงเลยอ่ะอ่ะไป ก่อนที่ลุงจะงงกับคนอื่นงงกับเสมหะลุงก่อนไหมครับ ขอโทษแล้วกันนะ แต่ไปเร็ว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  โอ้ยเริ่มเหนื่อย อุ้ย ตดอีกแล้วอะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป เดี๋ยวค่อยเข้าห้องน้ำแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูร้านนั้นสิ อยากจะเห็นหน้าเจ้าของร้านจริงๆ จะเป็นยังไงเนี่ย เออเฮ้ย ยังมีลูกค้ามายืนซื้ออยู่อีกเหรอ ร้านนี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่เลยครับ ร้านนี้ ไปไปไปเร็ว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  โอ้ยอีกแล้วค่ะ นี่คุณ คุณซื้อแอปเปิลอะไรมาเนี่ย แล้วมาขายให้ผมหลานเนี่ย ฮะ ผมหลาน โอ้ยเบลอ โอ้ย พูดกลับคำไปหมดแล้ว อะไรกันคะสองคนนี้นี่ อะไรอ๋อนี่ หนูจะเอาแอปเปิลเท่าไหร่จ๊ะ แล้วคุณล่ะ เอาหรือเปล่า ไม่ต้องเลยครับ คิดว่าแถแล้วจะแก้เรื่องได้อะครับ นี่อย่าบอกนะครับว่าคุณก็ซื้อแอปเปิลร้านนี้ไปเหมือนกันแล้วท้องเสีย ใช่อะสิครับ หลานผมสองคนก็ซื้อไปเหมือนกันครับ เนี่ยกินไปตั้งคนละสอง ลูกเนี่ย เออ คือฉันไม่ได้ให้แอปเปิลเน่าจริงๆนะคะ แต่ผมยังไม่ได้ถามเลยนะครับว่ามันเน่าหรือเปล่า เออ โอ๊ยฉันยอมรับก็ได้ค่ะ ฉันเสียดายค่ะ ฉันก็เลยไม่อยากจะทิ้งอ่ะ ไม่อยากจะทิ้ง แล้วมันใช่เรื่องไหมครับ ที่ต้องเอามาขายให้ลูกค้าอย่างเงี้ย แถมขายถูกซะด้วย ไม่รู้ล่ะ ยังไงวันนี้ผมก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด หลานผมเป็นอย่างนี้เนี่ย ท้องเสียขนาดเนี้ยอาหารเป็นพิษเนี่ย คุณจะรับผิดชอบยังไง งั้นเดี๋ยวฉันคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้เลยนะคะ ไม่ได้ แค่คืนเงินไม่พอ ต้องเอาให้มันเข็ดด้วย เดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจได้ดีกว่า ไม่ก็เดินไปโรงพักเลย เนี่ยอยู่แค่นี้เอง เออฉันขอโทษนะคะ ฉันสำนึกผิดแล้วนะคะ แค่สำนึกผิดอะเดี๋ยวยังไงคุณก็ทำอีก ผมไม่เชื่อหรอก อืม ไป เดี๋ยวไปโรงพักกันเลยดีกว่า ไม่นะ ฉันไม่น่าทำอย่างนี้เลย ว้าย ว้ายดูสิ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบาย ไปแล้ว ก็คืออย่าไปหลอกใครอย่างนี้อีกนะ โอ้โห นี่คือจุดจบเลยล่ะ อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย